We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot.
สวัสดีครับพบกับอีฮอตอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็วันพุธที่ สิบเก้า สิงหานะ วันพุธที่ สิบเก้า สิงหานะครับ คืนนี้เราจะอยู่ที่บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนเดิมนะครับ คืนนี้คู่ระหว่างโอลิมปิกลียงนะครับลียงลงเป็นยิงนะครับ แล้วก็บาเยิร์น มิวนิคนะครับที่ชนะบาร์ซ่ามา แปด ประตูต่อสองนะ เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนเฮียก็ให้ปารีสนะครับ ปารีสกับอ่าอาร์เบไลซิกไปนะ เฮียก็ให้บอลเต็งปารีสแล้วก็ อ่าสกอร์สูงเต็มเกมแล้วก็อ่าสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับ สรุปว่าสามหน้าที่เฮียให้ไปนะครับ แตกหมดเลยนะครับ บินแตกหมดเลยนะ เราก็บินแตกกันมาหลายวันติดต่อกันแล้วนะครับ รู้สึกว่าหลายวันนี้บินจะแตกไปแค่บินตายไปแค่บินเดียวนะครับ ที่เหลือก็อ๋อแตกกันมาหลายวันติดแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียนนะ กดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนก็มาเล่นเท่านั้นนะ พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับ และบอลทุกคู่ที่เราแจกนะครับ เราคัดมาแล้วว่ามีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียนะครับ เราไม่ได้แจกกันมั่วๆนะ โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องนะครับ คืนนี้เวลาตีสองนะครับ บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ โอลิมปิกลียงนะครับ จะเจอบาเยิร์น มิวนิคก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนะ โหดมากครับ โดยเฉพาะบาเยิร์น มิวนิคนะที่เอาชนะบาร์เซโลนามาได้ถึง แปด ประตูต่อสองนะครับทำให้บาร์เซโลนาแบบหมดสภาพไปเลยนะครับ ส่วนโอลิมปิกลียงนะครับ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ฟัดแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ เป็นทีมที่เหนือความคาดหมายนะครับ หรือว่าลียงจะกลับมาในยุคลียงลงไปยิงอีกแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติคู่นี้กันก่อนนะครับ คืนนี้นะครับ นี่ครับทัศนะฟุตบอลนะครับเหล่าเซียนก็ให้ให้รองลียงนะครับ แต่ว่าเฮียยังไม่เห็นราคานะ เดี๋ยวถ้าเฮียเห็นราคานะครับ แล้วก็สถิติเฮียจะมาดูว่าเฮียจะให้ฝั่งไหนนะ นี่ครับสถิติคู่นี้เปิดมาที่ อ่าลียงกับบาเยิร์น มิวนิคนะครับ ถ้าดูจากสถิติตรงนี้นะลียงไม่เคยเอาชนะบาเยิร์น มิวนิคได้เลยนะครับห้าเกมล่าสุดนะ ห้าเกมล่าสุดนะครับ หกเกมล่าสุดด้วยซ้ำนะหกเกมล่าสุดนะลียงไม่เคยชนะบาเยิร์น มิวนิคได้เลยนะครับ เป็นการเสมอไปสองเกมนะครับ ที่เหลือบาเยิร์น มิวนิคชนะหมดนะครับลียงไม่เคยชนะบาเยิร์น มิวนิคได้เลยนะครับ แล้วสูงแรกนะครับ คู่นี้เวลาเจอกันในครึ่งแรกนะ ครึ่งแรกหกเกมล่าสุดนะครับ ยิงเยอะจริงๆนะครับห้าเกมนะบินสูงแรกแตกไปห้าเกมแล้วก็ตายไปแค่หนึ่งเกมนะครับส่วนสูงเต็มเกมนะครับสูงเต็มเกมนะครับแตกไปสามนะครับแตกไปสามแตกสามตายสามนะครับต้องบอกว่าบินแรกแล้วก็บินสูงเต็มเกมนะครับค่อนข้างจะน่าเล่นอยู่พอสมควรเลยนะครับคู่นี้นะเดี๋ยวเรามาดูสถิติ ของลียงกันก่อนนะครับลียงนะห้าเกมล่าสุดนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับ เกมล่าสุดก็ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับต้องบอกว่าเหนือความคาดหมายจริงๆนะครับสำหรับลียงปีนี้นะส่วนสูงแรกของลียงนะครับห้าเกมล่าสุดสูงแรกของลียงก็แตกไปสี่นะครับตายหนึ่งนะครับส่วนสูงเต็มเกมก็แตกไปสี่ตายหนึ่งเหมือนกันนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับสถิตินะลียงยิงเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปดูสถิติของบาเยิร์น มิวนิคนะ สถิติของบาเยิร์น มิวนิคห้าเกมล่าสุดชนะหมดเลยนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับห้าเกมล่าสุดชนะหมดไม่แพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็ชนะบาร์เซโลนาไปแปดประตูต่อสองนะแล้วก็สกอร์สูงแรกนะครับสูงแรกห้าเกมล่าสุดนะครับบินสูงแรกของบาเยิร์น มิวนิคก็แตกหมดเลยนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดนะครับ บินสูงแรกก็ยิงกันถึงห้าลูกนะครับยิงบาเยิร์น มิวนิคนะครับซัดใส่บาร์เซโลนาไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งในครึ่งแรกนะครับ ก็บินก็แตกกันไปเต็มๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูราคาที่เปิดมาคืนนี้นะครับ ว่าควรจะไปฝั่งไหนนะเฮียก็ยังไม่เห็นเลยนะ ว่าราคาเปิดมายังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะ นี่ครับราคาเปิด มา แบบนี้นะครับแบบนี้ บาเยิร์น มิวนิคต่อสองลูก ต่อเยอะมากนะครับต่อเยอะมากนะครับมีราคาบาเยิร์น มิวนิคต่อสองลูกลูกครึ่งควบสองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับแต่เฮียจะขอ อ่าดูราคาน้ำก่อนนะครับราคาน้ำสองลูกเปิดมาที่เก้าเจ็ดนะครับลียงน้ำแปดแปดนะครับเก้าเจ็ดน้ำแปดแปด แล้วก็ลูกครึ่งควบสองนะครับบาเยิร์น มิวนิคน้ำเจ็ดหกนะครับ น้ำค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าเป็นน้ำทำเงินนะส่วนลียงน้ำแปดห้านะครับน้ำแดงเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับบอลเต็งนะบอลเต็งเฮียจะขออยู่ที่ลูกครึ่งควบสองนะครับ ลูกครึ่งควบสองนะครับลูกครึ่งควบสองนะ มันถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะนะครับแต่ว่าดูจากฟอร์มของบาเยิร์น มิวนิคแล้วน่าจะทำได้นะครับน่าจะทำได้เหมือนกันนะ เฮียจะขอบอลเต็งอยู่ฝั่งบาเยิร์น มิวนิคนะครับคืนนี้ที่ลูกครึ่งควบสองนะแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเปิดมาแบบว่าล้นจริงๆนะครับเปิดมาสามลูกครึ่งนะครับน้ำแปดสี่นะครับส่วนสกอร์ต่ำก็น้ำเก้าหกนะครับ สกอร์ต่ำเปิดมาน้ำแดงเก้าหกเลยนะนี่เลยครับ แล้วก็มีราคาสามลูกครึ่งควบสี่ สามลูกสู้สามลูกครึ่งแล้วก็สี่ลูกนะ สกอร์สูงคืนนี้เฮียขอไปสกอร์สูงนะครับสกอร์สูงตามเฮียขอไปสกอร์สูงนะ นี่ครับกดไปได้เลยนะเฮียมองว่าอาจจะยิงกันถึง สี่ถึงห้า ลูกด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับที่เปิดมานะครับที่เปิดมายกเว้นสกอร์สูงสี่ลูกนะที่เฮียไม่กดนะครับที่เหลือเฮียขอกดหมดเลยนะครับเฮียขอกดหมดเลยนะแล้วก็สกอร์สูงแรกนะครับสูงครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่ลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งน้ำเก้าสองนะครับสกอร์ต่ำก็เป็นน้ำเก้าสี่นะเขาค่อนข้างว่าจะเสี่ยงนะครับไม่น่าจะยิงเยอะครึ่งแรกแต่เฮียมองว่าน่าจะมีถึง สองถึงสาม ประตูในครึ่งแรกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสกอร์สูงแรกนะครับเฮียขอกดหมดเลยนะครับสามหน้าที่เปิดมาเฮียขอกดหมดเลยนะครับเดี๋ยวสรุปนะครับ สรุปว่าบอลเต็งคืนนี้นะครับเฮียขออยู่ฝั่งบาเยิร์น มิวนิคนะครับแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมนะครับ ทุกหน้านะครับกดหมดเลยนะแล้วก็สกอร์สูงครึ่งแรกนะครับเฮียก็ขอกดเหมือนกันนะ อย่าลืมนะครับใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับพร้อมเข้ากลุ่ม VIP ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะเราแจกกันจริงๆนะครับแล้วก็บอลทุกคู่ที่เราแจกเราคัดมาแล้วนะครับว่ามีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียนะครับเราไม่ได้แจกกันมั่วๆนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับขอบคุณครับ